เป็นหยัง
ยังเล่นเอง
เฮ้ยมันก็เลยเองว่ะตายกู
ปวดหูเลยกู
มันก็แรงอย่างเดียว นี่อาจารย์บอก
มามึงเสียล้านหนึงเด้อเกอ
อืม
ถอดนี่ออกเลย
พาเด้อพาไปกินหมูล้านหนึงเด้อ
ครับผม
อย่าให้ดิล่ะ
ฮะ ลูกปั๊มตัวในทางเนี้ย
เอาไหมเบิ้งเอาไหมเบิ้ง
เอามาอีกจักหลอมนะฮะเนาะ
ให้มันหลุดเออลองมึง
ถ่ายแล้วครับ เร่งตลอดเลย เอามาเมื่อขาติลองไหม
เอาเอาใจเบิ้งอาจารย์
หนีก็เด้อ
อันนี้ก็
มึงเอาไฟเบอร์มาตัดหยังจักตัว
สวัสดีค่ะ
เออ มาตัดเหล็กมันเสีย
ตัดเล็กหยัง
ทำรถ
เหล็กล่างดิ
ว่าดิไม่นะมึง
อื้อลูกสูบติดเหรอ
ฮะ
อือ
เฮ้ยมันเนียนมันฟิตเลยดิ เอาเอาไหม
มันคือเป็นอะไรวะคัดคัดวะ
ฮะ
มันเป็นคัดคัดวะนี่ไหม
กัดกัด ฮะมันฟิตเด
ว่ามันเป็นคัดคัดเลย
อาจารย์ทำไมมันหมุนขัดเนี่ยมันเป็นไรเนี่ยเนี่ยมันหมุนแล้วมันสะดุดอ่ะ
ใส่ลูกใหม่บ่นี่
ในมือหมุนมันอ่ะ
เอามึงเบิ่งถังแก๊ส
เฮ้ยน้ำน้ำมึงเหรอ
ฮะ
น้ำมึงเติมยัง
บอ
มีพยศบ่
บอมีเหรอ
ฮะ
ลืมเติมน้ำตัวละ
ลืมเติมอาจารย์ลืมเติมน้
เหี่ยวใส่เหี่ยวใส่
น้ำมันเครื่องกับบ่มี โอ้น้ำมันคือบอกเหรอวะ
เอาเหี่ยวจักจันเหี่ยวจักจันมามันขัดมือมันเลยพี่หืม
เอาน้ำมันเข้าออกเหรอ
น้ำมันเศร้าออก เอาหมุนเท่านี้มันบออกดอก ฮะ ไม่ออกแล้ว มันตับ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 เองเลยนะเมื่อกี้นี่มันไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรคันเร่งก็อยู่ตำแหน่งดับอ่ะ ตลอดเลยตับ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 อย่างนั้นเลยจนจนมันถอดแป๊บน้ำมันออกอ่ะ
ำเสียงอย่าง
เอาน้ำมันบ่ฉีดเหรอ
ฮะ
น้ำมันคือบ่ฉีดวะ
อะไรนะ
อืมน้ำมันมีบ่เนี่ย
นี่แหละเนาะ
มึงบ่เปิดคันเร่งเนี่ยบักล่วง
ฮะ
คันเร่งนี่
เออแม่นอยู่
โอ
เออบัก้ม่วง
ย
กูก็โง่อีกแล้ว
ไอ้สามสี่รอบที่ไม่สตาร์ทไม่ติดนี่ไม่ใช่อะไรนะ
เดี๋ยวคันเร่งมัน
เออ น้ำมันมาเดี๋ยวน้ำมาใส่กันเฮา
เอาไปจับจักจันมาจักจันมันเหี่ยวใส่หมอหนามมึงอะ
เดี๋ยวน้ำมาใส่กันเนี่ย
เติมแล้วเขาเติมแล้ว
เหลือแต่น้ำ
เหลือแต่น้ำแล้วก็
คือพเหี่ยวใส่มันเนี่ย
มันค้างน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก่อนสี่ปีเอง
ชีวิต
สี่ปีเอง
จอดสี่ปี และเพิ่งรื้อมา
เสียไปไทยยังไทยหน้า
บอได้ไทยแล้ว
หน้าโง่บ่เห็นพวกหน้าโง่บ่คุณโปรเจกต์เขาเห็นบ่น่ะ
หน้าโง่
อ๋อเซตเหมือนพวกนางโง่
เอ
เออ
อ
ซื้อเล็กซื้อยังมากนี่ไหม
อ๋อ
ไม่ไปสั่งไม่ซักมาเรียบร้อยเด้เทเลอร์น่ะสั่งไม่ซัก
เสียเมียครับตี
อืมสิครับไปส่งเมียที่ศรีสะเกษว่าซั่น
ครับไปส่งเฮียอยู่ที่สะเกีย
สิกามาส่งเมียอยู่ศรีสะเกษ
ของคอยของคอย
อ๋อ
กูละหายบุญมาเห็น
ของคอย
จะเอาโมมา modify เหมือนไอ้พวกนางโง่
นี่ก็หน้าโง่อีกแล้ว
อันนี้ก็นางโง่อีกแล้วนี่
อันนี้นาม้าครับ
นาม้าติ
เล็กเล็กล่างก็ต้องเอาแกนมาตัดออกเว้ยมันก็เอา
โอ้ยขี้ขันแดกมาก
ไฟเบอร์ตัดไฟเบอร์ใหม่เหรอ
มาใหม่ดอกเคยตัดอยู่
อืม
เฮ้ย เติมผิดแล้วน้ำอ่ะ
เป็นตรงนี้บ่
เออ นั่นน่ะ
ช่างเหี่ยวเพิ่งมาเลย
ได้ยินปุ๊บก็ได้นี่เลยเนาะไม่ต้องเห็นหน้านี่รู้จักเลยเนาะ
FC เนาะ
ได้กลิ่นเหรอ ได้กลิ่นเหรอ
เอ้าทำไมน้ำมันไหลลงข้างล่างอ่ะ
อ้าวบริปิดว่าวเนอะ
ไม่ได้
เติมน้ำว่าปิดวาล์ว
ห่วยคือไหล
ฮะ
มันไหลอีกแล้วน่ะ
ฮะ
ลองลองติดบ้าง
ยังไม่ได้ขัน
ยังยัง
เอาเตรียม หมดระวังเด้อดีดดงเด้
น้ำปุ่ม
พูดละ
ใส่หยังใส่ก็มันไม่ดับมันก็เลยถอดแป๊บหัวฉีดออกอะมันถึงดับ
มันนี้มันสิติดบ่เขาต้องไล่น้ำมันใหม่ตอนนี้
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอะไร
มันเอาจนลิ้นห้อยแล้วบางที
อ้าวกุญแจหายไปใครอยู่
เออเราว่าให้ยกว่าว
ฮะ
เราให้ยกว่าวมันตกใจมันนี่นะมัน
ยกว่ามันกับเตะดับว่าหันนี่
เออยังอีก
ยกว่ามันก็ไม่ดับเมื่อกี้ เอ้ากุญแจหายเลย
เจหยัง
เบอร์สิบเจ็ดนี่
ก็นี่เด้
ไหนสิบสี่ตัวนี่ โอ้ย
โอ้ย บักสมเบ้เอ้ย
มันตื่นกล้อง มันตื่นกล้อง
ตื่นกล้อง
ก็ตื่นเต้น
มันมีซ้ำคนดังแห้งเลยทีมึง
ตกหลายแห้ง
นี่มันดังไทยมึงนี่จูดีกับบ่ว่า
ไอ้หน้าโง่
อันนี้แค่สูบเดียวนี่สอบสองสูบนะถ้าหกสูบนะ
มึงเจอ เดี๋ยวเจอดอกนี่
สตาร์ท
มึงเจออีกดอกเอา
พี่ปามาหลังมันมันพุ่งได้ไหม
ไม่พุ่ง
อยากทำกระเด็น
น้ำดันน้ำดันน้ำเดี๋ยวอะไรน้ำมันก่อนอู้ฝืดแห้งเกิน
มันแน่นเลยดิตอบตอบตอบ
ปล่อย
มาติดแล้ว
มันก็ตามนะตี
ก็ไม่ส่งมันล่ะ
เออปล่อยว่าเรามันก็ตามมันนะตีน่ะ
ใหญ่ไม่แห้งเหรอ
มามา
มา
เอาช่างเดียวเห็ดติดมึงไอเด็กเด้อ
ติดมาหันเขายังเฮ็ดติดเนาะ
อืมมานับมึงมีอาจารย์บอกแล้ว
เอ๊ะกันอะไรน้ำมันเนาะอะไรน้ำมันให้เราด้วยนี่
มึงมีอาจารย์บอกแล้วว่านับเว้ยว่านับความสามารถ
ระวังมันดีเจะคล้าของเด้อ
เออ
มันปล่อยว่ามันก็มันก็ตามเห็นว่าก็ตาม
เออ
ว้า
เฮ้ย้
ติดแล ว
เฮ้ยมันจะถึงว่าเปิดลงละ
เดี๋ยวลูกสูบลูกพอพอแล้วเฮ้ยเนี่ยพอแล้วเดี๋ยว
เออ
มันเป็นยังไงวะ
เป็นยอดอะไรวะ
ปั๊มปั๊ม
ฮะ
ปั๊ม
ปั๊มมันเป็นยัง
ปั๊มมันข้าง
ถอดฝามามึงวะ
ครับผม
มันเป็นไหนมันเป็นตัวล่างเลื่อนเลยล่างหวี
เออหูอยู่ตัวเขาเปลี่ยนอันนั้นมัน
เออ
มันค้างอะพี่ มันค้างพอเราดึงไอ้ตัววาล์วพอดึงตัววาล์วปุ๊บแล้วเรา ไอ้กระแทกคันเร่งคันเร่งปุ๊บ มันก็มาคืนดับ ใช่เวลาเร่งปุ๊บค้างเลย
ถอดปั๊มดูใช่ไหมนี่เอาสิละคือคันเมื่อกี้คันบ่แรงสุดมันก็บ่ขึ้นได้หรอ
เออมันก็เป็นบางบาทดอก
อืมไม่ใส่ทอยเสียมันนามันหนกเหลือเกินมึง
มันน้ำมันหก
ประกอบเลย
ประกอบอย่างเดียว
อย่าเพิ่งประกอบ
เฮ้ย เอาไว้ทำไม มันติดเหรอ
นั่นนั่น
จบ
เอาซ้ำมือแหละมันติดแล้วเนี่ย
อืม
แล่นเลยเหรอ
ฮะใส่ได้เล็กซ้ายเอาไปยัง
โอ้ยเลนเลนไปคันเร่งข้างเนาะมึงเอ้ย
แล่นอย่างเดียวเลยแล้ว
แล่นอย่างเดียวเลย
พูดแล้วมึงตรงไปกับวัดหน่อยแล้วมึง มึงลบบ่ได้เรียนเขาวัดได้แล้ว
เดี๋ยวรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับ
แล่นเข้าวัด
มีน็อตอีหยังเนี่ย
บิ๊กจิวนะครับบิ๊กจิวไอ้หน้าโง่ เตรียมดูนะครับ เขาจะเรียนแบบหน้าโง่นะครับเดี๋ยวจะใส่แบกอะไรยังไง เดี๋ยวเราต้องไปดูกันอีกทีนะครับ
ใส่แม็กอย่างนี้ที่ยีบน
อันนี้ หน้าม้าหน้าม้า
โอเค
มามา
จัดไปตามนั้น